ต่อไปนะคะจะพูดถึงอุปทานมวลรวมนะคะ อุปทานมวลรวมหรือว่าปริมาณผลผลิตที่ สามารถผลิตได้ในระบบเศรษฐกิจนะคะ จะในแบบจำลองของสำนักเคนนะคะ เราสามารถอธิบายเส้นอุปทานมวลรวมหรือว่าเส้น AS เนี่ยผ่านฟังก์ชันการผลิตก็คือ y เป็น ฟังก์ชันของ k ก็คือปัจจัยทุนและ L นะคะ โดยที่ k เนี่ยเป็นปัจจัยคงที่เหมือนกับของสำนักคลาสสิกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือในตลาดแรงงานเนี่ยจะมีข้อสมมุติที่ต่างกัน ซึ่งเคนเนี่ยเชื่อว่าในระยะสั้นเนี่ยค่าจ้างที่เป็นตัวเงินหรือว่า W ใหญ่นะคะ จะไม่ปรับตัวเพียงพอที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีการจ้างงานเต็มที่ ซึ่งเคนเนี่ยพยายามอธิบายว่าทำไมตัวจ้างค่าจ้างที่เป็นตัวเงินเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ เพราะว่าค่าจ้างเนี่ยมันมีความหนืดหรือว่าความฝืดนั่นเองนะคะ ก็คือพอมันมีความหนืดหรือความฝืดเนี้ยมันก็จะไม่สามารถที่จะปรับตัว ขึ้นลงได้ตามที่ต้องการนะคะ โดยในมุมมองของเคนที่เกี่ยวกับตลาดแรงงานเนี่ยก็คือคนงานสนใจค่าจ้างโดยเปรียบเทียบนะคะ มีการต่อรองค่าจ้างเพื่อให้ได้รับค่าจ้างโดยเปรียบเทียบที่เป็นที่ยอมรับของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะ คนงานเนี่ยมักต่อต้านการลดลงของค่าจ้าง ที่เป็นตัวเงินนะคะ แต่ว่าถ้าค่าจ้างที่แท้จริงลดลงเนี่ย ในขณะที่คนงานเนี่ยไม่สังเกตการลดลงของค่าจ้างที่แท้จริงนะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการ มีภาพลวงตาทางการเงินเกิดขึ้น คือถ้าค่าจ้างที่แท้จริงเนี่ยปรับตัวลดลง คนงานไม่สนใจ แต่ค่าจ้างที่เป็นตัวเงินเนี่ยปรับตัวลดลง คนงานจะ เรียกร้องนะคะให้ค่าจ้างเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้น นะคะ ซึ่งตลาดแรงงานเนี่ยเพราะอะไรถึงมีความหนืด ก็เพราะว่าตลาดแรงงานเนี่ยเป็นตลาดที่มีพันธสัญญานะคะ มีระยะเวลา มีค่าจ้างที่แน่นอน คือพันธสัญญาอาจจะเป็นแบบไม่มีลายลักษณ์อักษรก็ได้นะคะ ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แต่ว่ามันมีสัญญากันอยู่นะคะ ว่าจะจ่ายค่าจ้างเท่าไหร่ โดยเราก็จะดูว่า ดุลยภาพนะคะ ดุลยภาพของตลาดแรงงานเนี่ยนะคะ ก็คือ ฟังก์ชันการผลิตใช่ไหมคะ ในแบบจำลองของเคนนะคะ ฟังก์ชันการผลิตเนี่ย y เป็นฟังก์ชัน ของ k กับ l นะคะ k เป็นปัจจัยคงที่ใช่ไหมคะ ตัว L เนี่ย เป็นแรงงานเนี่ยเป็นตัวกำหนดผลผลิตเหมือนกัน นะคะ กำหนด ผลผลิตนะคะ ซึ่ง ดุลยภาพของการจ้างงานเนี่ย ดุลยภาพการจ้างงานนะคะ ในแบบจำลองของเคนเนี่ยก็เหมือนกับของคลาสสิกก็คือดุลยภาพจะอยู่ที่ demand ของแรงงานเท่ากับ supply ของแรงงานนะคะ อันนี้คือดุลยภาพการจ้างงานนะคะ โดยที่ เราก็จะมาดูว่าดุลอุปทานอุปสงค์โทษค่ะอุปสงค์ของแรงงานนะคะ อุปสงค์ของแรงงานในแนวคิดของเคนเนี่ย จะเป็นไม่แตกต่างจากสำนักคลาสสิกนะคะ ก็คือขึ้นอยู่ เปลี่ยนแปลงในทิศทางตรงกันข้าม เปลี่ยนแปลงในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ระหว่าง W กับ L W ก็คือค่าจ้างที่เป็นตัวเงินเนาะ L ก็คือแรงงานนะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกว่าของคลาสสิกอะคลาสสิกจะสนใจ ค่าจ้างที่เป็นตัวเงินไม่สนใจค่าจ้างที่แท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเส้นก็จะเป็นแค่ W เป็นค่าจ้างที่เป็นตัวเงิน L ก็จะเป็นจำนวนแรงงาน แล้วมันก็จะเป็น P คูณ จริงๆมันก็คือ P คูณด้วย MPL นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ shift ของเส้นนะคะ การเปลี่ยนแปลง ของเส้น อุปสงค์ของแรงงานเนี่ย เกิดจาก2อย่างนะคะ เกิดจาก 1 marginal product of labor เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือตัวอย่างเช่น หากแรงงานเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากแรงงานมีประสิทธิภาพ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เส้น demand ของแรงงานเนี่ย shift ไปทางด้านขวามือของเส้นเดิมนะคะ หากแรงงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้เป็น W ค่าจ้างที่เป็นตัวเงินนะคะ อันนี้เป็น L นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากแรงงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น demand ของแรงงานนะคะ ก็คือค่าจ้างเท่าเดิมอะแรงงานอะ สามารถทำงานได้มากขึ้น W 0 L 0เท่ากับ P 0คูณ MPL 0 เพราะฉะนั้นเส้น demand ของแรงงานก็จะ shift ไปด้านขวามือของเส้นเดิมเป็น DL 1นะคะ เท่ากับ P 0คูณ MPL 1นะคะ ความต้องการแรงงานมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ จาก L 0เป็น L 1 หรืออันนี้คืออันแรกนะคะ ถ้า MPL เปลี่ยนแปลงนะคะ demand ของแรงงานก็จะ shift ไปด้านขวามือของเส้นเดิม หรืออันที่ 2 ถ้าราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงนะคะ ราคาสินค้าเปลี่ยนแปลง เช่น ราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เส้น demand ของแรงงานเนี่ย shift ไปด้านขวามือของเส้นเดิมนะคะ เลื่อนไปทางด้านขวามือของเส้นเดิม หากราคาลดลงก็ตรงกันข้ามนะคะ ก็ทำให้ demand ของแรงงานเนี่ย shift ไปด้านซ้ายมือของเส้นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือถ้าเส้น demand ของแรงงานเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เปลี่ยนได้2อันนะคะ อ๋อ ข้างบนก็เหมือนกันนะคะ ถ้า marginal product of labor เนี่ยลดลงนะคะ อันนี้ก็ demand ของแรงงานก็จะ shift ไปด้านซ้ายมือของเส้นเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของ demand ของแรงงานนะคะ